สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาชมน้องหอมแดงนะครับ ปัจจุบันน้องหอมแดงฮิปโปสวนสัตว์ศรีสะเกษนี่โตแล้วนะครับ นี่เป็นน้องหอมแดงนะครับ โตไวมากๆนะครับ เมื่อก่อนนี่ตัวเล็กๆเองนะครับ ตอนนี้น้องฮิปโปนี่โตมากแล้วนะครับ แล้วก็ยังน่ารักเหมือนเดิมนะครับ น้องหอมแดงฮิปโปสวนสัตว์ศรีสะเกษนะครับกำลังหากินอยู่กับแม่นะครับนี่ครับ ครบหนึ่งปีนะครับนี่ป้ายเมื่อก่อนน้องเล็กๆนะครับ ตอนนี้น้องก็โตแล้วนะครับ น้องฮิปโปสวนสัตว์ศรีสะเกษนะครับ หอมแดงนะครับ ชื่อหอมแดง น้องหอมแดงฮิปโปสวนสัตว์ศรีสะเกษนะครับ อายุครบหนึ่งปีนะครับ ตรงนั้น อันตรงนั้นก็เป็นพ่อของน้องหอมแดงบ่ครับนั่นอ๋ออันนี้พ่อของน้องหอมแดงนะครับ อยู่กับลุงคานนะครับ ผู้ดูแล ผู้ดูแลน้องหอมแดงนะครับ ท่านใดอยากจะมาชมก็มาได้เลยนะครับ นี่ครับน้องหอมแดงฮิปโปสวนสัตว์ศรีสะเกษครับ อายุครบอ่าหนึ่งปีบ่ครับคุณลุงอ๋อหนึ่งปีกับอีกสองเดือนบ่ครับอ๋อหนึ่งปีกับอีกสองเดือนกับอีกเกือบถึงสองเดือนนะครับ น้องหอมแดงเนี่ยอายุครบหนึ่งปีแล้วก็เดือนกว่าๆนะครับ เกือบเกือบสองเดือนแล้วนะครับนี่ ยังคงน่ารักเหมือนเดิมครับ น้องหอมแดง สวนสัตว์ศรีสะเกษครับพี่น้องครับ วันนี้พาทุกท่านมาดูน้องหอมแดงนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณโดยรอบๆของสวนสัตว์ศรีสะเกษนะครับ ก็ร่มรื่นนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับ วันนี้ไม่ร้อนนะครับ เย็นสบายครับ วันนี้ก็เลยพาทุกท่านมาชม น้องหอมแดงลูกฮิปโปสวนสัตว์ศรีสะเกษนะครับ พิกัดสวนนะครับก็มาที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดศรีสะเกษได้เลยนะครับ หรือเรียกว่าสวนสมเด็จศรีสะเกษนั่นเองนะครับ สวนสัตว์ก็อยู่ด้านหลังสวนสมเด็จนะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาชมมาเที่ยวศรีสะเกษมาเที่ยวสวนสมเด็จมาเที่ยวสวนสัตว์ศรีสะเกษกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ